ติดตั้งไดรเวอร์สำหรับเครื่องพิมพ์ Canon Laser Printer ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือ Windows ผมก็ไม่เคยขัด เดี๋ยวจัดให้ครับ สวัสดีครับ ผมตนตาครับ วันนี้นะครับเราจะว่าด้วยเรื่องของการติดตั้งไดรเวอร์นะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ Canon Laser Printer นั่นเอง ทั้ง Mac แล้วก็ Windows นะครับซึ่งทาง Canon ครับเขาได้มีการแจกไดรเวอร์สำหรับเครื่องพิมพ์ทุกรุ่น เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เพียงแค่เข้าไปในเว็บ ที เอช ดอท แคนนอน ครับ มาครับ งั้นเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนของการดาวน์โหลดเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคุณเข้าไปในเว็บ ที เอช ดอท แคนนอน ครับ หลังจากนั้นนะครับก็คลิกเข้าไปครับที่ Support and Download ครับ หลังจากนั้นนะครับก็พิมพ์รุ่นเครื่องพิมพ์ที่เราต้องการจะลงไดรเวอร์ไป ยกตัวอย่างสมมุตินะครับ ถ้าผมจะหาไดรเวอร์ของรุ่น Canon Image Class เอ็ม เอฟ สองเจ็ดสอง ดี ดับเบิลยู ผมก็แค่พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาครับกับคำว่า เอ็ม เอฟ สองเจ็ดสอง ดี ดับเบิลยู หลังจากนั้นผมก็แค่ คลิกครับสำหรับการดาวน์โหลดไดรเวอร์นะครับ เราจะต้องมีการเลือกหัวข้อไดรเวอร์ก่อนนะครับ พอเรามีการพิมพ์ในช่องค้นหาระบบครับเขาก็จะมีการค้นหารุ่นนั้นๆ ซึ่งจะเป็นการค้นหาตรงกับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของเรา อย่างสมมุติถ้าเราใช้ Mac ในการค้นหาครับ ระบบก็จะมีการค้นหาไดรเวอร์ของ Mac ที่เราใช้ อย่างตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเจอนะครับไดรเวอร์ที่ผมเจอเนี่ยจะมีชื่อว่า Scanner Driver and Utility for Mac อันนี้จำเป็นที่เราจะต้องมีการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งอย่างซีรีส์บางซีรีส์นะครับที่ไม่ได้มีการ support AirPrint นะครับ ผมแนะนำว่าเราจะต้องมีการดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ ยู เอฟ อาร์ ทู ยู เอฟ อาร์ ทู แอล ที Printer Driver and Utility for Mac ครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะช่วยในเรื่องอะไรบ้าง จะช่วยในเรื่องของการปรับสีการพิมพ์ของคุณเนี่ยให้ตรงกับสีจริงมากที่สุดนั่นเองครับ สำหรับวิธีการติดตั้ง Driver Canon Laser Printer สำหรับเครื่อง Mac นะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกครับ เข้าไปที่ Finder นะครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อคุณเข้าไปที่ Finder เสร็จเรียบร้อยครับ เลือกหมวดหมู่ที่ชื่อว่าดาวน์โหลด เราก็จะเห็นว่า Driver ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่ทำการ Double Click เพื่อทำการติดตั้งง่ายๆ เพียงเท่านี้นั่นเองครับให้เรากดไปตามขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับ และระหว่างการติดตั้งครับ จะต้องมีการใส่ user password เราก็จะต้องมีการใส่ password ของเครื่องเราเนี่ยลงไปเลยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถสั่งพิมพ์งานระหว่างเครื่อง Mac กับ Canon Laser Printer ได้แล้วล่ะครับ จบจากเครื่อง Mac ครับ เรามาทางฝั่งของ Windows กันบ้างดีกว่า ซึ่งการดาวน์โหลดเนี่ยเอาจริงๆก็เหมือนกับของ Mac เลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นครับ เราจะต้องเข้าไปที่เว็บ ที เอช ดอท แคนนอน ก่อน แล้วก็กดไปที่ Support and Download ครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่ช่องค้นหา แล้วก็ใส่ชื่อรุ่นเครื่องพิมพ์ครับ หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะทำการตรวจสอบครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราที่เราใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร แล้วเขาก็จะหาซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมกับเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากนั้นเราก็ต้องมีการเลือกดาวน์โหลดไดรเวอร์ที่เราต้องการได้เลย ซึ่งผมขอแนะนำนะครับว่าเราควรที่จะมีการดาวน์โหลดทั้งตัวไดรเวอร์แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อซอฟต์แวร์ครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Scan Utility จะเป็นตัวช่วยในการใช้งานสแกนให้กับเครื่องพิมพ์ของเราครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการติดตั้งผมขอแนะนำนะครับ ให้เราติดตั้งตัวไดรเวอร์ก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับค่อยติดตั้งตัวที่เป็นซอฟต์แวร์ โดยวิธีการของการติดตั้งก็แค่ทำการดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันก็จะทำการแตก zip ไฟล์ให้เราทันที เสร็จเรียบร้อยแล้วสเต็ปต่อไปครับ โปรแกรมติดตั้งก็จะรันขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เราสามารถกดตามขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ในกรณีที่โปรแกรมเนี่ยไม่ได้auto run ขึ้นมาจะต้องทำยังไงล่ะให้เราครับเข้าไปในโฟลเดอร์ไฟล์ที่เราแตก zip ออกมานะครับ ตัว install นะครับจะมีชื่อคำว่า setup dot exe เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปนั่นเองครับ หลังจากที่เราคลิกทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมก็จะมีให้เราได้เลือกครับว่าเราจะมีการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ด้วยการเสียบสาย ยู เอส บี connection หรือจะเป็น network connection ซึ่งอันนี้ผมก็แนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับว่าตามสะดวกเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมเลือกเนื่องจากว่าผมมีสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็ทำตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งโปรแกรมจะเป็นคนแจ้งเตือนนะครับว่าเราจะเสียบสาย ยู เอส บี เนี่ยตอนไหน เสียบสาย ยู เอส บี ครับระหว่างเครื่องคอมของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยต่อกับเครื่องพิมพ์เลยครับ หลังจากที่เรากดไปตามขั้นตอนต่อไปจนสำเร็จครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Scan Utility ต่อครับ โดยก็ทำการติดตั้งจากไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปขึ้นอยู่บนหน้าจอ ซึ่งก็ง่ายมากๆ ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน เพียงแค่นี้ครับก็เสร็จเรียบร้อย เราสามารถใช้เครื่องพิมพ์ Canon Laser Printer กับเครื่อง Windows ได้แล้วล่ะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือการติดตั้งไดรเวอร์ของเครื่องพิมพ์ Canon Laser Printer นั่นเองครับ ทั้ง Mac แล้วก็ Windows นะครับทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไป step by step รับรองว่าง่ายชัวร์ครับ ถ้าใครถูกใจนะครับสาระดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยกันนะครับ กับ Canon Thailand ครับ
Canon, delighting you always.